Every seat in Caesars outdoor arena paid for.
สวัสดีครับ ไฟต์คลาส สิกครับรายการที่จะนำเอามวยโลกแห่งความทรง
Hundreds of thousands,
จำในอดีต
maybe millions more watching via closed-circuit television the entire weekend in Las Vegas,
กลับมารำลึกความมันและความคลาสสิก กันอีกครั้งทุกวันพุธทาง เพจกีฬาเดลินิวส์แล้วก็ YouTube ช่องไฟต์คลาสสิกนะครับ
geared to a Mexican-American theme.
สัปดาห์ นี้ย้อนกลับไปเมื่อ
And after a week of doomsday prophecies about the extreme heat at ringside,
25 ปีที่แล้วครับ ศึกมวยป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ไลท์เวท WBC ครับเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกซ้ายมือครับ
3-year-old
ฮูลิโอ ซีซาร์ ชาเวส
and
ขวามือผู้ท้าชิงครับ
6.5-inch reach advantage over the 33-year-old
The Golden Boy ครับออสการ์ เดลาโฮยานะ ครับ
Julio Cesar Chavez.
นี่คือ
They both weighed in 1 pound
ศึกมวยโลก ที่ทั้งโลกรอคอยในเวลานั้นครับ
under the 120 pound.
วันนั้นนี่ชกกันที่ซีซ่าพาเลสนะครับในลาสเว กัส
Ladies and gentlemen, Prime and Top Rank Incorporated and Don King Productions,
รัฐเนวาดาสหรัฐอเมริกานะครับ ไมเคิลบัฟเฟอร์ครับ
in association with
มาวันนี้ไม่มาในชุดทักซิโด้เลยครับ
your undisputed, undefeated King of Beers,
แปลกตาหน่อยครับ
Budweiser. This Bud's for you. And Caesar's Palace
แต่ ว่าน้ำเสียงนี่เหมือนเดิมครับ
presents 12 rounds of boxing
ไม่ว่าจะกี่ปีกี่ปีครับ
for the WBC Super Lightweight
นี่คือคู่มวยโลกที่เป็น
Championship of the World. Honky Tonk Cam,
ยักษ์ใหญ่ที่สุดในโลกเวลานั้นก็ว่าได้แล้ววันนั้นนี่อาจารย์อเนกหงทองคำนะครับซ้ายมือครับไปนั่งให้คะแนนอยู่ด้วยครับ
Larry Vanderbilt, and the bell rings. The man in charge of the action, your referee, Joe Cortez.
ส่วนบนเวทีนี่มาคุณหน้าคุณตากันดีกับแฟนมวยโลกในยุคนั้นครับโจคอร์เตสครับ
And now, ladies and gentlemen,
นี่ครับบรรยากาศของ
from the site
เซซ่าพาเลสครับ
where legends are made,
นั้นวันนั้นที่ชกกันที่ลานจอดรถนะครับโรงแรมเซซ่าพาเลสในลาสเวกัส
Caesar's Palace of Las Vegas, Nevada, this
สีสันยามค่ำคืนครับแล้วก็นี่เป็น
is the moment
สังเวียนที่
we've all been waiting for.
มีไฟ ระดับตำนานเกิดขึ้นมากมายครับแล้วก็นี่ครับมาแล้วครับประโยคเด็ดของไมเคิลบัฟเฟอร์ครับ Let's get ready to the rumble ครับ
Introducing first,
เสือเฒ่ากับสิงห์ หนุ่มเจอกันครับ
fighting out of the blue corner, wearing the multicolored trunks and weighing in at 139 pounds, a young man who captured Olympic gold in 1998
ผู้ท้าชิงในวันนั้นครับแนะนำก่อนครับ นี่คือ The Golden Boy ครับ เจ้าของตำแหน่ง เจ้าของแชมป์เหรียญทอง โอลิมปิกเกม
and now has a perfect
ที่นครบาร์เซโลนาเมื่อปี 1992 นะครับ
record 21 victories without a loss,
เหรียญทองเหรียญเดียวของทีมมวยสหรัฐในปี
19 knockouts,
นั้นครับ
and he has won 3 world title belts. Tonight,
เจ้าของ
he goes for world title number 4.
แชมป์โลก 2 พิกัดน้ำหนัก 3 เส้นนะ ครับ
Ladies and gentlemen,
สถิติวันนั้น ชนะ 21 ไม่มีแพ้ไม่มีเสมอครับน็อก
from East Los Angeles, California, presenting the challenger,
19 ครับ
three-time world champion and reigning WBO lightweight champion of the world,
วันนั้นนี่เป็นแชมป์ไลท์เวท WBO อยู่ด้วยครับ
the Golden Boy,
ข้ามรุ่นขึ้นมาท้าชิงครับ
Oscar de la
แชมป์โลกรุ่นที่ 3 ครับได้ไม่ได้ครับ The Golden Boy ออสการ์ เดลาโฮยาครับ ขณะที่เจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกซูเปอร์ไลท์เวท WBC วันนั้นครับ
Also weighing in
คร่ำวอร์ดเก๋ากึกครับนี่คือปีที่ 16นะครับในการชกมวยอาชีพของฮูลิโอ
at exactly 139 pounds,
ซีซาร์ ชาเวสครับแล้วก็ นี่คือไฟท์ที่100พอดีพอดีเลยครับ
Of 97 victories, 79 knockouts, with only one loss
สถิติชนะ
and one draw. One of the finest in the history of boxing.
97
In the
แพ้1เสมอ1นะครับ โอ้โห
5 world title bouts, and is considered by many as one of the greatest fighters of the last half century.
เหลือเชื่อ จริงๆนะครับว่าในมวยโลก ยุค สมัยใหม่นี่จะมีนักมวยที่ชกได้เยอะขนาดนี้นะครับ
Con Culiacan, Mexico,
จากคูเลคานในเม็กซิโกครับเจ้าของแชมป์โลก3พิกัดน้ำหนัก5เส้นนะครับ
champion and reigning WBC
เจ้าของแชมป์โลกซูเปอร์ไลท์เวท WBC ครับ JC Superstar ครับฮูลิโอ เซซ่า ชาเวส ขวัญใจชาวเม็กซิกันทั้งปวงครับ ว่ากันว่านี่เป็นการเจอกันของ2นักชกเชื้อสายละตินที่
A fight that may be as simple as power and speed of youth,
เรียกว่าเป็น big fight ที่สุดครับของมวยเชื้อสายละ
or as complicated as the will
ตินที่เจอกันนะครับ
of a great warrior.
แม้ว่าเดลาโฮย่านี่จะเป็นอเมริกันก็ตามครับแต่ว่าเขามีเชื้อสายนะครับ
Upwards of 300 rounds at altitude in preparation for this.
12 ยกครับยกที่1เริ่มต้น ขึ้นเดลาโฮย่านั้นใหญ่กว่า
De La Hoya says he's in the best shape of his life.
เห็นนะครับ
Chavez says he's in the best shape since March 17, 1997, comeback win
อายุ 23 ปีครับวันนั้นนี่สดอย่าง กับปลิดจากขั้วทีเดียว
over Meldrick Taylor.
ขณะที่ชาเวสวันนั้นนี่33แล้วครับ
First punch of the fight is a De La Hoya jab.
แยบซ้ายนี่แม่ชกเป็นงูครับเดลาโฮย่า ก่อนชกนี่ พอประกบกันปั๊บนี่เดลาโฮย่าได้รับการวางตัวเป็นต่อ 3-1 นะครับแต่ว่า พอใกล้วันชกนี่แหมอัตรานี่ลดลงมาเรื่อยๆนะครับก่อนขึ้นชกนี่เหลือ 2-1 ครับ เพราะว่าแหมแฟนมวยก็เกจิมวยนี่ก็มองว่าแหมชาเวสนี่
Anxious to see what Chavez wants to do.
เหนียวยิ่งกว่าแตงเมครับไม่ใช่จะเคี้ยวง่ายๆครับ
The challenge for Julio
ยิงขวาเข้าไปหมัดหนึ่ง
excited somehow.
มวย99ไฟแพ้ไฟเดียวนี่โอ้โห
Jab, but do not
ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ
Chavez to hit him
แพ้แฟรงกี้แรนดอลนะครับไฟเดียวส่วนเสมออีกไฟหนึ่งคือไฟที่เขาก้าวขึ้นไป
Jab
ท้าชิงแชมป์
he's establishing his own.
เวลเตอร์เวท WBC กับเพเนวิเทเกอร์นะครับเมื่อปี 1993 นะครับไฟนั้นเสมอ
Alongside the left eye
อ้าว
of Chavez. It looks
ตาซ้ายแตกมาแล้วครับชาเวสมีเลือดไหลมาแล้วนะครับ
very early in the fight for blood to be shown.
โอ้โหเร็วเลยครับเพิ่งผ่านไปนาทีนิดๆครับโอ้โหเอาละครับเห็นเลือดแล้วครับเดลย่า
Again lands with the right. Is already
สถานการณ์
above the left.
เปลี่ยนเลยครับมาดูครับโอ้โหต้องเอานวมป้ายเลือดที่ตาครับชาเวส
Is a veteran. He didn't come here tonight to lose a Fight in one round. Oscar stick
ธรรมดาก็แหมเรียกว่าเสียเปรียบครบวงจรอยู่แล้วครับ อายุเยอะกว่าช่วงชกสั้นกว่าครับ
Cut than I first thought.
Chavez was cut over the same eye
ตัวนี้เล็กกว่าเห็นครับโอ้โหดูครับ
first round of his tough
เลือดกระฉูดออกมาแล้วครับชาเวส
decision victory over David Kamau.
เดลา ยา ยังไม่รีบนะครับไม่ได้ผลีผลามอ้าวครับ โจคอเตส
Now Joe Cortez stops because he wants a doctor to take a look at the cut.
แยก ก่อนครับเลือด เยอะครับ
Round one.
โอ้โหยกแรกเท่านั้นนะครับ
And this blood started flowing less than a minute into the fight.
โอ้โหดูครับบน ตรงคิ้วพอดีเลยครับแผลค่อนข้างยาวนะครับแต่ว่าดูเหมือนจะไม่ลึกมากครับ ชกต่อได้ครับ
Hard to imagine that one right hand could have done that much damage, but it came after De La Hoya landed his first right cross.
นายแพทย์ ฟิลิปโฮมันส กี้ครับ ยังบอกว่ายังไกลหัวใจครับทำนองว่ากันอย่างนั้น
And Chavez suddenly
ชาเวสต้องแหม
has purpose. I think he realizes
มีจุด อ่อนซะแล้วครับต้อง
be stopped sooner or later.
อย่างทุกอย่างที่เตรียมมานี่ <laughs> อาจจะต้องโยนทิ้งแล้วครับ
He's going to try to engage De La Hoya.
แผนการชกอาจจะต้องเปลี่ยนแล้วครับ
That, of course, has never happened to Julio Cesar Chavez.
ในภายหลังนี่
9
ชาเวสกับทีมงานก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่า
In the second
5 วันก่อนชกครับเขา
Randall, Jim.
Yes, but you're suggesting the fight would be stopped, Larry.
ประสบอุบัติเหตุ ในการซ้อมแล้วก็ มีแผล ครับ
That fight was stopped because of an unintentional headbutt cut.
ปริที่คิ้ว ที่จุดนั้นแหละครับ
One was caused by
แต่ว่าก็ปิดข่าวเลยครับ
You're right.
ไม่อยากให้การชกต้องถูกเลื่อนนะครับเพราะว่านี่คือไฟใหญ่ครับ แต่ว่าคณะกรรมการมวยของรัฐเนวาดานี่บอกว่าตรวจร่างกายก่อนชกนี่ <laughs> ไม่มีร่องรอยเลยครับ ก็ไม่รู้ว่าใครพูดจริงใครพูดไม่จริงนะครับ
Desperation in Chavez.
แต่ว่าบนเวทีวันนั้นนี่ยกแรกนี่ ดูครับโอ้โหละเลงเลือดไปแล้วครับ JC Superstar ดูแผลนะครับไม่ใหญ่มากนะครับแต่ว่าค่อนข้างจะยาวครับ หางคิ้วพอดีครับยกที่2ครับดูกันต่อ
Punch stand count in round one. Chavez only 18. How does the cut change Julio's strategy, Joe?
ออกหมัดน้อยเลยครับยกแรกชาเวสนี่
Be so aggressive this early, Chavez
ต้องดูครับว่าจะเอายังไงแหม
Now he's having to put on some aggression to keep Oscar at bay.
ลาโฮยาฉากหนีนิดเดียวครับ หัวทิ่มไปเลย
And this just isn't the kind of strategy he wanted. He wanted to play it cool for the first 3 or 4 rounds.
ไฟนี้นี่ เรียกว่าเป็นการ หนึ่งในไม่กี่ไฟนะครับที่บ๊อบอารามกับดอนคิงนี่แหม
Just stick with the jab and the plan, right?
จับมือกันจัดนะ ครับ
That's right. De La Hoya starts trying to open up this cut with too many right hands.
ทั้งคู่นี่รับค่าตัวการันตีนะครับไปคนละ9 ล้านดอลลาร์ครับเรียกว่าเนื้อเนื้อเลยครับ
He can change everything.
ณนาทีนั้นนี่เรียกว่าเป็นค่าตัวเยอะที่สุดในอาชีพของทั้งคู่เลยครับ
Hoya still picking his shots here in the first minute of round number 2.
ชาเวส พยายามจะโยกศีรษะ
So far, the blood not flowing again on Chavez's left eye.
ดูครับต้องฝ่าดง แยบ แล้วมีขวาหลังดาโลย่า เขาให้ถึงตัวนิดเหนื่อยหน่อยครับ
Okay.
ดูครับแหมแล้วแม่นแม่นทั้งนั้นครับชาเวสบอกควักเข้ามาครับกวักมือให้เข้ามา
Now the blood really begins to flow.
เรื่องหัวใจนี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับชาเวสอ้าวแล้วครับ
Left hook, best punch of the bout so far.
ถ้าเข้าถึงตัวได้นี่เราย่าเหนื่อยแน่นะครับเพราะว่าแหมนี่สุดยอดนักตัดลำตัวเลยครับฮูลิโอ เซซาร์ ชาเวส
De La Hoya Going to the body with the left hook as Chavez stepped in there.
De La Hoya is starting to bring his chin down
ไฟนี้นี่
This works for Chavez because he's been missing with that left hook.
บ๊อบอารัม นี่ ตัดสินใจที่จะไม่ถ่ายทอดสดทาง
Throw that hook is a different thing.
ทีวี แบบ
De La Hoya landed
pay-per-view นะครับ
in there. Chavez came back with a counter.
เพราะว่าตอนนั้นนี่ตามข่าวคือ บ้านเราก็เรียกว่ากล่องเถื่อนครับระบาดครับบ๊อบอารัมบอก ก็แก้ดักทางพวกที่ชอบสอยสัญญาณไปดูฟรีครับ ออกอากาศทางการถ่ายทอดสดเนี่ยครับเป็นพวก closed circuit television นะครับคือ พูดง่ายๆก็อาจจะเป็นปิดวิกครับ บ้านเราทำให้รายได้อาจจะหายไปเยอะหน่อยครับไฟนี้จากที่คาดการณ์กันไว้นะครับแต่ว่า พูดถึงตัวนักมวยบนเวทีนี่โอ้โห
Crowd is more subdued at this moment than we might have expected.
รับกันอื้อซ่า ครับ เกมยก2นี่
Certainly the overwhelming majority here
ชาเวสยังไม่ บุกนะครับ
for Chavez, and many of them silenced by the visible glow of
ตัวเองนี่ แตกมาแล้วครับอ้าวแล้วครับฮุกซ้าย ยังไม่มีหมัดจ่าๆกันเท่าไหร่นะครับ
Chavez to relax a little bit. He shouldn't have allowed
เดลาโฮย่าเองก็
because he started to think
ไม่ผลีผลามนะครับ
hey, I am the master of this ring. I've been around a long time.
อ้าวครับชาเวส
And do something at all times.
ตอนเดลาโฮย่าแหมดูครับขยับจะต่อยเดลาโฮย่าแกพลิ้วเลยครับ
Has been unable to engage, get close,
สายตาจังหวะฝีมือนี่
kind of damage.
เรียกว่า ครบเครื่องครับเดลาโฮย่าหน้าวันนั้นครับอย่างเดียวที่เขาเป็นรองชาเวสในวันนั้นก็คือเรื่องประสบการณ์เนี่ยครับ
Now, if he can just remember
เพิ่งจะผ่านการชกมาแค่21ไฟครับขณะที่ชาเวสนี่ไฟที่100ครับ โจคอเตสบอยเข้ามุมครับ
Punches that open
นี่ครับดูหมัดในยกแรกนะครับว่าแตกหมัดไหนครับ
eye
กระแทกแยบซ้ายเข้ากระบอกตาเลยครับ
to the left eye.
แต่จริงๆแล้วเหมือนกับในยกแรกนี่เหมือนกับจะมีขวาหมัดแรกนะครับขวาตรง
Normally you would expect a right hand to open.
แต่ว่าซ้ายหมัดเมื่อสักครู่นี่นะครับ เรียกว่าเลือดนี่ซึมออกมาเลยครับ ยกที่3ครับว่ากันต่อ วันนั้นนี่มีถ่ายทอดสดมาเมืองไทยด้วยนะครับแต่จำกันได้ครับ
Statistically, through the first couple of rounds,
คนภาคเองก็แหมยังเด็กอยู่เลยครับวันนั้นที่ตื่นมาดูด้วยครับจำได้ว่าแหมตื่นเต้นจริงๆครับมวยคู่นี้
Letterman has given the first two rounds to
โหมประโคมโปรโมทกันมาเรียกว่าร่วมครึ่งปีนะครับ
Oscar De La Hoya
ว่ากันว่า แม้เดลโฮย่าเนี่ยจะมีเชื้อสายเป็นละตินนะครับแต่ว่า ทุกที่ที่ไปครับในเมืองที่มีคนละตินนี่ โดนโห่หมดนะครับ
also going to bring his chin down into Chavez's punching range, isn't it?
แฟนมวยเชื้อสายละตินส่วนใหญ่นี่จะมานิยมชมชอบก็เป็นขวัญใจมานานครับสำหรับฮูลิโอ ซีซาร์ ชาเวส
De La Hoya is starting to lean down a little.
แต่ว่าสถานการณ์บนเวทีถึงตรงนั้นเนี่ยยกที่3นะครับโอ้โหชาเวสนี่
One thing Chavez has Not done.
ก็ค่อนข้างจะคับขันหน่อยครับดูครับเลือดนี่ห้ามไม่อยู่นะครับ
Believe in 2 rounds plus that he's landed
หัวชนกันอีกครับ
That's because of that heavy cut.
คลำ ป้อยเลยครับเอาครับชาเวส ต้องเดินให้ติดตัวเลยครับอยู่วงนอกนี่มา
Sometimes you get a little hesitant.
รับประทานแยบเดลาย่าอิ่มแน่นอนครับ
Realize it's going to happen close. It's not going to, anything is going to happen from the outside.
ดูครับเลือดไหลมาเป็นทางเลยครับชาเวส
You got to get close.
โยกเข้าไป
They stay out for the time being in De La Hoya's punching range.
เดลาย่าก็ไม่ได้ถอยด้วยนะครับบางจังหวะนี่นะครับมี
Is to control Chavez with the jab and with body punches.
เดินขู่อีกต่าง หาก ชาเวสเอายังไงครับ
Backwards more than we've ordinarily seen him go backwards.
3 ยกนี่2 ยกครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยยังออกหมัดกันไม่เยอะเท่าไหร่เลยครับ
Right hand by the average fighter.
มันมีนี่แหละครับมีปัจจัย
Want to stay away.
เรียกว่านอกเหนือการควบคุมมาครับสำหรับชาเวสเอาครับตัดซ้ายลำตัวเดลา ย่า
To the body by De La Hoya as Chavez came in close. Then De La Hoya backs up
วันนั้นนี่เปรี้ยจริงๆ นะครับ 23 ชา
to try to find punching range again.
เวสฉุนครับมาเจอออกเหลี่ยมครับเดลาย่า แต่ไม่มีอะไรครับแตะนวมต่อยกันต่อ
That's an old Willie Pep move there.
เมื่อสักครู่นี่แหมมีหมุนออกข้างแล้วมีมือค้ำไปหน่อยครับชาเวสไม่พอใจเท่าไหร่เอาแล้วครับเริ่มจะเดินให้ติดแล้วครับ
Uppercut and a right
เดลาย่าเดี๋ยวดูครับพลิ้วจริงๆครับวันนั้นนี่
and tattooing Chavez around the
สเต็ปเท้าสปีดหมัดนี่เหลือกำลังครับ
But closer that time.
ยิงขวาไม่ เข้าครับชาเวส
Although he's missing from outside, he was able to get a little closer.
นี่ยังต่อยแข่งกับเวลาด้วยนะครับ
Close, George, unless he can
ตัวยิ่งทีผ่านไปนี่ยิ่งแผลก็จะยิ่งขยายครับ
Included that on the call
แล้วนี่ก็คือชัดเจนนะครับว่าแตกด้วยหมัดนะครับ
You're going to have to take some and give some too.
เพราะฉะนั้นนี่
Take a lot and give some.
จะทำอะไรต้องรีบเลยครับชาเวส
De La Hoya getting just a little bit more aggressive now as the clock winds down in the third.
เดี๋ยวเรา ย่าเดิน ขู่ไม่ถอยให้ชาเวสด้วยนะครับดูครับ ชาเวสลำบากแล้วครับ
Chavez for the moment seems without a clear plan as to how to get
สถานการณ์ ผ่าน3 ยกตรง นี้ ขยับจะต่อยเดลย่าประคัดซ้ายแล้วฉากหนีออกไปครับ ได้มา2หมัด
It was right on top of the brow.
ปลายยก 3หมดยกครับ
But so far, Chavez has looked his age.
ดูแล้ว3 ยกผ่านนี่ ยากเลยครับงานของฮูลิโอ เซซ่า ชาเวสครับยกที่4ครับดูกันต่อ
Round four begins.
จะบอกกันเอาไว้ตรงนี้ครับว่ามวยคู่นี้ยก5 6 7 8 9 10 11 12ไม่มีครับจบที่ยกนี้แหละครับเอาแล้วครับชาเวส เปิดเกมแล้วครับ
He has no more time to waste.
อยู่วงนอกนี่มีแต่แพ้กับแพ้ครับ แล้วเวลามันไม่คอยท่าแผลใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเอาแล้วครับเริ่มจะขยับให้ติดตัวแล้วครับชาเวส
And he brings the crowd
ดูว่าแฟนมวยข้างล่างเนี่ยเฮกันใหญ่
mount the attack in the first minute of round four.
เดี๋ยวเราย่ายังนิ่งๆครับยังไม่ตกใจครับ
De La Hoya landed a nice left hand on the
ดู
It didn't faze Chavez.
การที่หัวเดลาโฮย่าไม่ถอยนี่ชาเวสก็เข้าลำบากนะครับบางทีนี่แหม
Julio Cesar Chavez down,
หมัดมันยาวครับช่วงชกมันยาวกันเยอะครับ
and that was from an accumulation of punishment
ดูครับ
against Frankie Randall.
ยืนแยบ เดินได้แป๊บเดียวครับชาเวส
Oscar's a good fighter, but he hasn't concentrated on winning a fight on points in years. This could be a deficit for him because
ซ้ายนี่ออก3
getting knockouts, looking for knockouts.
หมัด
Now you're in a
เป็น triple เลยครับ
have to throw up some points
ภายในเวลาไม่กี่ วินาที
you don't get this knockout.
He did score a tough decision victory over John Molina early in 1995, when others say
ชาเวส ต้องหาช่อง เข้าทำนะครับดูครับเดลาโฮ ย่ายื่นแยบ แยบนี่เข้ากระบอกตานี่แผลมันก็ขยายไปเรื่อยครับ
Oscar hasn't point to that fight and say, oh, yes, he has.
ดูครับ
And we may have some judges tonight who may like the aggression
ยิง ขวาเอาแล้วครับ นี่เข้ากระบอกตาแล้ว ครับเต็ม
Cesar Chavez.
Yeah, but he's not being the
ๆชาเวสตบฮุกซ้ายมาโดนโต้ไปหมัดหนึ่งขยับเข้าไปครับชาเวส
That Chavez has landed.
All to the chin.
เอาครับ
All because
คือต่อยได้หมัดหนึ่งนี่แฟนมวยก็เฮครับ
for him to do something if he's not
แต่ว่าโอ้โหก็จะได้แต่ละหมัด
can't stand
เลือดก็ไหลเป็นทางครับชาเวส
But Chavez, at the same time that he's mounting his best attack of the fight, continues to paw at his left eye, trying to keep the blood.
ก่อนหน้านี้เนี่ยแทบจะไม่เคยเห็นนะครับชาเวสนี่แตก
De La Hoya much more tentative now here
เป็นแผล เลือดเยอะขนาดนี้ครับดูครับ เดลาโฮย่านี่
Wasted some
เอาละครับดักฮุกซ้ายซ้ายอีกหมัดหนึ่งอ้าวชาเวสเดินเร็วโดนซ้ายดักอีกหมัดหนึ่งครับ
back with the right hand.
ไม่ตกใจด้วยครับเดลาโฮย่าดูครับ1 2 3อัปเปอร์คัตซ้ายซ้ายอีกหมัดหนึ่งโอ้โหชุดใหญ่ครับ
Lands a vicious
แล้วอัปเปอร์คัตซ้ายโดนอีกแล้วครับชาเวส ยิ่งโดนยิ่งเดิน
De La Hoya is starting to be himself now.
โอ้โหดูครับ
Forget about all of that strategy and the new guy in your corner.
ชาเวสต้องถอยเลยครับ
Be yourself.
ดูเหมือนที่จมูกนี่ก็จะเลือดกำเดาจะทะลักมาแล้วด้วยครับ
His will seeming to be
เอาเลยครับโอ้โห
as in the last minute of round four, it's been all.
นาทีครึ่งนาทีสุดท้ายครับยกที่4
Now he's
ดูครับอ้าวครับโจคอเตสแยกอีกทีครับดูครับสังขยาเลือดไปแล้วครับ
ideal for a young
ฮูลิโอ ซีซาร์ ชาเวส
believe it.
And Cortez takes Chavez to
คุณหมอฟลิปโพมันสกี้ครับต้องขึ้นมารอบที่2ครับ โอ้แผล ดูครับว่ายังไงครับ เรียบร้อยครับนี่ครับโอ้โห บอกกับโจคอเตสว่าพอดีกว่าครับก็เป็นอันว่าออสการ์เดลาโฮย่าครับ เอาชนะ TKO ไปด้วยเวลา2นาที37วินาทีของยกที่4ครับแย่งแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ไลท์เวท WBC ไปครองครับ โอ้เรียกว่าเป็นการ ประกาศศักดาครั้งสำคัญเลยครับในชีวิตการเป็นนักชกอาชีพของ The Golden Boy ครับออสการ์เดลาโฮย่าครับ แชมป์โลก รุ่นที่3ครับแล้วก็เป็นการชนะตำนานอย่างฮูลิโอ เซซ่า ชาเวสด้วยเลยครับ
Boy,
โอ้โหครับ
combination of a skillful performance,
ทีมงานของเดลาโฮย่านี่
just a little bit of
ดีใจกันสุดๆครับขณะที่ชาเวสครับดูครับนี่ครับ
bloody mask at the end.
แผลเหมือนจะไม่ลึกนะครับแต่ว่ามันยาวครับแล้วก็เลือดออกเยอะครับ
Take a look at this flurry toward the end of the bout.
ดู หมัดชุดของเดลาโฮย่าในยกที่4นะครับดูครับ
Left hook again, right cross across the
4 5 6 7 หมัดนี่ออก
left hook again.
ได้ภายในเวลาไม่กี่วินาทีนะครับรวมมา เป็นชุดๆ
Not all of those punches landing flush, but all of Them stopping
เลยครับ โอ้โห อัปเปอร์คัตซ้ายนี่เต็มเลยครับ
And that's what I
มวยคู่นี้นี่
only worry
อีก 2 ปีต่อมานะครับก็เจอกันอีกเป็นไฟท์ที่ 2 นะครับ คราวนี้เป็นการชิงแชมป์โลกในรุ่นเวลเตอร์เวทนะครับซึ่ง เดลาโฮย่าก็ ย้ำแค้นครับเอาชนะทีเคโอชาเวสไปได้ในยกที่ 8 นะครับซึ่งไฟต์คลาสสิกเราเคยเอามาให้ชมแล้วครับ ในยุคแรกๆเลยครับเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์กันเอาไว้ครับ ใน description ก็แล้วกันนะครับ ย้อนกลับไปดูกันได้ครับ เดลาโฮย่านี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นอีกจุดหนึ่งครับในความยิ่งใหญ่ของเขาก่อนจะ มาเลิกมวยเอาเมื่อปี 2008 นี่เองนะครับแพ้แมนนี่ปาเกียวครับไฟสุดท้ายขณะที่ฮูลิโอ ซีซาร์ ชาเวสนี่ โอ้โหต่อยมายาวนานครับไฟสุดท้ายที่ชาเวสขึ้นเวทีนี่ 2005 นะครับเลิกก่อนเดลาโฮย่าแค่ 3 ปีเท่านั้นเองครับเอาละครับ นี่ก็คือไฟต์คลาสสิกประจำสัปดาห์นี้ครับสัปดาห์หน้าจะเป็นคู่มวยโลกแห่งความทรงจำคู่ไหนโปรดติดตามนะครับหรืออยากดูคู่ไหนก็แนะนำมาได้ครับ วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
Had something more.